อ่า
ของเศร้าจริง
นี่นะครับ บริการประทับใจนะครับวันนี้ สลามอะลัยกุมนะครับ ก็สำหรับทุกคลิปในการเดินทางของเราก็จะมีท่านประธานบิวนะครับ
เนี่ยอยู่ริมเลที่ไหน
R A N B Tour Transport แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับ วันนี้เราจะไปเรามีทริปการแนะนำที่ สถานที่เช็คอินอีกหนึ่งที่ที่ไหนนะครับท่านประธาน ที่ไหน
เขาทองฮิว
อ๋อวันนี้มีสถานที่เช็คอินก็คือ อ่า เขาทองฮิลนะครับก็คาเฟ่เปิดใหม่เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศภายในนะครับสะอาดนะครับสดเอาสดไม่ใช่นะครับสดนั่นเป็นของนะครับ ไม่ใช่รถธรรมทานนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆประธานนะสดนะครับ
อ๋อโสดด้วย
แต่แต่แต่ชิมไม่ได้นะครับมีเจ้าของแล้ว อันนี้นะครับ สะอาดบริการประทับใจนะครับ ใครสนใจนะครับเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่แล้วก็ออกทริป บริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ขอเบอร์โทรหน่อยท่านประธาน
ศูนย์แปดสองแปดหนึ่งห้า
ศูนย์ แปดสอง
แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
แปดเจ็ดศูนย์หก
แปดเจ็ดศูนย์หก
นะครับ
รถสวยบริการดีเยี่ยมต้อง ท่านประธานบิว A and B Tour Transport Let's go เราไปเที่ยวเขาทองฮิลด้วยกันไป อัสสลามุอะลัยกุมครับสำหรับวันนี้เรามา N N อีกแล้วครับท่าน ก็นะครับประธาน ถ้าเจอเรานี่ก็ ต้องเจอที่
เช็คอิน
เช็คอินสวยๆแน่นอนใช่ไหมประธาน
สวยๆอ่าใช่ เราจะ
ถ้าถ้าจะมาให้แบบมาแบบประทับใจมาแบบถ้านั่งเครื่องบินก็ first class เนี่ยต้องมากับใครครับประธาน
เอ็ม ดี ทัวร์ทรานสปอร์ต
อย่าลืมนะครับบริการประทับใจ รถสวย บริการประทับใจให้คำแนะนำดีราคาย่อมเยาประธานบิวจัดให้ครับ แน่นอนนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันตรงที่
เขาทองฮิว
เขาทองฮิลเขาทองฮิลนี่เป็นประมาณว่า
คาเฟ่
คาเฟ่นะครับ
อ่าใช่คาเฟ่ที่ใหม่ของใช่แล้วก็จุดชมวิว
คาเฟ่สวยๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้
วิวพอยต์
ตรงนี้ถือว่าเป็น viewpoint ได้เลยนะครับท่านประธาน
ได้ครับได้
ตรงนี้ถือว่าเป็น viewpoint นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มานะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งคาเฟ่ที่พวกเรามาเสิร์ฟให้กับทุกท่านนะครับ ตรงเนี้ยอยู่พิกัดแจ้งพิกัดหน่อยประธานพิกัดพิกัด
อ่า เขาทองฮิวอยู่เขตอ่าตำบลเขาทอง
เขาทอง
ตำบลเขาทอง
ถ้ามาโซนนี้เราจะได้อะไรบ้าง ถ้ามาโซนเนี้ย
ส่วนของท่าเลน ม
อ๋อ ท่าเลน
ี มีก็
ท่าเรือไปเกาะยาว ตรงนี้ไหมอ่า
ถูกต้องอ่าแล้วก็มี พายเรือคายัก
พายเรือคายักที่ท่าเลนอ่าวท่าเลนอ๋อ
อ่า อ่าวท่าเลนอ่า
แสดงว่าถ้าท่านมาที่นี่นะครับ สามารถพายเรือคายักได้ อ่า มีท่าเรือไปเกาะยาว เสร็จแล้วก็มีที่เช็คอินสวยๆ นั่นก็คือเขาทองฮิล ดูบรรยากาศเนี่ยนะครับ ในอ่าวนี้นะครับ ถือว่าถ้าใครได้มาแล้วแบบ ว้าว ฟินแน่นอน
ว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอน ฝากหน่อยประธาน ถ้าใครจะมา มีเบอร์ติดต่อไหม
แล้วก็ มีครับมีติดต่อทางช่องทาง
ช่องทาง
อ่า เฟซบุ๊ก แล้วก็
มี Facebook
เพจ
Facebook ชื่อ
อ่าวิรัตอาหาร
W I R A T วิรัตและก็อาจหาร อาจหารไปสะกดเอาเองนะครับ สะกดไม่ถูก
แล้วก็เพจ
แล้วก็มีเพจ เพจชื่อ
อ่า รถตู้เช่า
รถตู้เช่า
ปุกอ่า วี ไอ พี กระบี่
วี ไอ พี กระบี่นะครับ
อ่า
สนใจท่องเที่ยวแถวกระบี่หรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ ติดต่อบังบีไปได้ ขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดสองแปดหนึ่งห้า
ประธาน ศูนย์แปดสอง แปดหนึ่งห้า แล้วก็
แปดเจ็ดศูนย์หกครับผม
แปดเจ็ดศูนย์หก บริการประทับใจไหมประธาน
แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝากไว้ด้วยนะครับ รถตู้ดีๆ บริการดีๆ และกล้าให้คำแนะนำสถานที่สวยๆ ต้องประธานบิวคนเดียว ไปเช็คอินที่เขาทองฮิลด้วยกัน
Let's go.
Two, one, two, three.
คือแนะนำเลยว่าร้านสวยมาก จุดนี้ก็อยู่พอภายในบริเวณร้าน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ชมนะครับ มันจะเป็นมุมที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไว้ให้ทุกท่านที่มาแล้วได้เช็คอินนะครับ ประมาณว่าเราจะเห็น sea view ใน ในในในอ่าวฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับอ่าวท่าเลนทั้งหมดแล้วมองไปก็เป็นอ่าเกาะแก่งเล็กอ่าเกาะแก่งเกาะน้อยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้บรรยากาศอยากได้ภาพนะครับ แล้วก็มีรูปสวยๆกลับบ้าน แน่นอนครับ เขาทองฮิลไม่ผิดหวังแน่นอน ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ ไปชมด้วยกัน
อยากจะมองเห็นท้องฟ้ามีสีสันมากมาย ในยามที่ฝนพลางพลาย และมีแสงรำไร นั่งมองเวลาผ่านไปแสนนาน ฉันทรมาน กับการรอคอย แล้ววันหนึ่งก็คิดว่าฉันควรพอไม่รอไม่